สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาดู ประตูรีโมทที่ ลูกค้าบอกว่าปิด หรือเปิดเนี่ย มันจะหยุดฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งไม่หยุดนะฮะ ก็มาเช็คง่ายๆครับคือตัวนี้ มันจะมีแป้น limit จะเป็นตัวสูงกับตัวต่ำเนี่ยนี่ตัวต่ำ อันนี้ตัวสูง อันนี้ผมถอดออกมาเช็คนะครับ ปกติมันจะมีไฟตรงนี้นะครับไฟ E6 กับ E07 เห็นไหมฮะ ผมจะเอาตัว limit เอ้ยแม่เหล็กตัวนี้ครับ เอาทาบ limit มันจะมีแป้น limit ตัวนี้ มันจะมีตัวต่ำและตัวสูงครับ ผมทาบตัวสูงกัน สังเกตไฟนะครับ สังเกต E7 กับ E6 นะครับ นี่ E7 ติดนะครับ ตัวบนอันนี้ตัวบนนะครับ ผมทาบตัวบนนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาแม่เหล็กเนี่ยทาบด้านล่างดูนะครับ ด้านล่างของ limit ไม่ติดนะครับตอนนี้ไม่ติด แสดงว่าสัญญาณที่มันส่งมาหาบอร์ดไม่ทำงานนะ ก็คือตัว limit ด้านล่างเสียนะ อันนี้ก็ นี่ด้านบนนะด้านบนติด ด้านล่างไม่ติดนะครับ ก็วิเคราะห์ได้เลยครับว่าตัว limit ตัวนี้นะเสีย ก็ทำการง่ายๆ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าใคร ซ่อมได้ครับข้างในมันจะมี reed switch ที่เป็นแม่เหล็กนะก็เปลี่ยนก็น่าจะใช้ได้นะครับ แต่นี่คือเราเปลี่ยนยกแผงเลย ของใหม่ยกชุดเลยครับทั้งบนและล่าง เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บหนึ่งก็หายใช้ได้แล้วครับผม ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะครับนี่เป็นตัวเก่านะครับ เดี๋ยวเราก็เอาตัวใหม่ ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็ไม่ยากครับก็ใส่เหมือนเดิมนะเมื่อกี้แกะมาก็จะเป็นสีขาว ขาวเขียวเหลืองครับ ก็ใส่เหมือนเดิมขาวเขียวเหลือง ตอนนี้เราก็ประกอบตัว limit เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะว่าตัวข้างล่างมันติดไหมนะครับ เมื่อกี้ผมบอกผิดนะครับถ้าเป็น <laughs> ตัว E6 E06 กับ E07 นะปกติมันต้องเป็น E07 กับ E08 นะครับ ด้านล่างติดแล้วแม่ด้านล่างครับ ด้านบน ด้านบนติด ด้านล่างติด ด้านบนติด ด้านล่างติดนะ ผมจะยกขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับ เนี่ย มันก็ติดสลับกันนะครับ ก็เป็นงาน limit เสียจริงๆนะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วครับ ก็จบงานซ่อมแล้วก็การวิเคราะห์ ว่ามันเสียเพราะอะไรนะ ก็ ลองนำไปประยุกต์กันดูนะครับผม ตอนนี้ติดแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบจริงๆอีกทีหนึ่ง ก็กดปุ่ม F ที่ตัวบอร์ดนะครับ ตัวด้านโน้นนะตัวด้านโน้นจะเป็นตัวสูงนะครับ ตัวด้านโน้นจะเป็นตัวสูง พอมันเจอตัว limit นะ ปั๊บหยุดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดนะครับ เพื่อปิดก็ไปเจอตัวต่ำ โอเค ตัวต่ำก็ปิดเรียบร้อยนะครับ สังเกตไฟนะครับ ไฟตัว E08 ครับ E08 จะติดนะครับ ก็วิธีเช็คง่ายๆครับ ก็จบงานซ่อมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ